เต่า
โอ้ยรีบตอบไปไหนแล้ว
ไม่ใช่
เอาต่อ
ตอนนี้ในหัวกูคือเป็นกล่องสี่เหลี่ยมมีขาแล้วก็มีปีกขึ้นออกมาไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรอะ
ไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์ที่ปกติแล้วอันเนี้ย
นี่
มี
มันมีมันมี
อยู่ปกติเลยแหละไอ้สัตว์
สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับเราจะมาเล่น เกมที่ผมไปดูในช่องประเทศไทยเนี่ย
กระเกม
ของประเทศไทยแล้วเขาทำมาหลายช่องแล้วแต่เราก็พูดไม่หมดหรอกเดี๋ยวเขาจะว่าก๊อปช่องไหนมาเขานั่นแหละนั่นเอาได้รู้เรื่องเลย
อ่ะ อ่ะ
พูดอะไรของมันวะ
อะไรของเขาวะ
เกมที่เราเล่นกันคือทายชื่อสัตว์สัตว์อะไรอยู่บนหัวเราเราถามถูกเราสามารถถามต่อได้แต่ถ้าเกิดเราถามผิดเพื่อเพื่อนถามต่อไป
อ่ะ อ่า
ใครคนสุดท้ายโดนตีหัว แบบนี้
คนสุดท้ายที่ตอบได้
โดนตีหัวใช่แต่ก่อนจะไปคลิปนี้ก็ยินดีกับพี่เนทด้วยครับมีแฟนแล้ว
อ่าโอเค
นะ
ก่อนจะไปดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์กับทุกช่องในเครือข่ายพวกผมด้วยครับโอเคไปไปดูกันครับว่าใครจะเป็นสัตว์ตัวแรกครับ
สัตว์ตัวแรก
สัตว์เอ้ย
มาผิดแล้ว
อ่า
เฮ้ยไม่ยากนะไม่ยากนะง่ายอยู่นะ
ตายเดี๋ยวได้ตาย
ของแบงค์ยากป่ะ
เอาเรื่องอยู่
ตายเหมือนกันอะตายหมดอะ
ใช่เหรอ
แต่กูไม่รู้จักสักตัวเลยเฮีย
แต่ของนายง่ายนะ
กูไม่รู้จักสักตัวเลย
มาอ่ะใครเริ่มก่อน
ใครใครเริ่มก่อน เอาฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้น
อ่า
อ่า
เลย
อ่า
เป็นสัตว์สี่ขาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ของผมเป็นสัตว์บนบกสัตว์บนบกใช่ไหม
ใช่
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 สองขา
ใช่
ก็ใช่
ไอ้สัตว์สองขา เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยโคตรแคบแล้ว
มีที่ไหนยาว ทั้งเป็ดทั้งไก่ก็สองขาเหมือนกัน
สัตว์สองขาเหรอ
มันต้องเป็นสองขาเปล่าวะ
มีปีกไหม
ไม่
ไม่มีปีก
ไม่มี
เอาแล้วไม่มีปีกแล้วสัตว์สองขาไม่มีปีกแล้วโอเค
อ่ะเอามาสัตว์บนบกใช่ไหม
มันมัน
อ้าวเหี้ย
อ๋อคือบอกมันเออคือบอกน้ำอ่ะช่วยช่วย
ครึ่งบกครึ่งน้ำ ครึ่งบกครึ่งน้ำอันนี้ได้อันนี้ได้
อ่ะเดี๋ยว ได้อ่ะช่วยช่วยไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วกู
น้ำ
คือหมกครึ่งน้ำกระโดดได้ใช่ไหมกระโดดสูง
ไม่กระโดดไม่กระโดดไม่กระโดด
ไม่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  ของบอลสัตว์ปีกไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตัดบกใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กระโดดได้ไหม
ได้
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 หูตั้ง
ผมไม่ตั้งผมไม่ตั้ง
มือไม่ตั้งมือไม่ตั้งมือไม่ตั้ง
ไม่ตั้ง ไอ้เหี้ยหูไม่ตั้งด้วยเอาแล้ว
สี่ขาใช่ไหม
ใช่สี่ขา
เต่า
โอ้ยรีบตอบไปไหนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาตอบแล้ว
ไม่ใช่
ตอบตอบตอบ
ไม่เป็นไร
ตอบไม่ได้เหรอ
ปัญหาคือเต่าไม่ใช่สัตว์บกน้ำเต่าเป็นสัตว์
ตอบได้ ไม่ใช่
อ้าว
เลื้อยคลาน
ของผมเป็นสัตว์บกใช่ไหม
ใช่
อ่าสัตว์บก
ใช่สัตว์บก
มีสี่ขา
สี่ขา
ใช่
อ่า
เลี้ยงได้ไหม
โอ้
เขาเลี้ยงกันเขาเขาเลี้ยงกันในบาง
เออเขาเลี้ยงกันเขา
บาง
ในบางประเทศ
เลี้ยงกันเขา
ประเทศ
เลี้ยงในบางประเทศเลี้ยง
เลี้ยงกัน
ใช่ใช่
ดุร้ายไหม
เกาเรื่องอยู่
เพศผู้มีขนตรงคอไหม
มันก็มีขนทั้งตัว
ทั้งตัวเลยเออทั้งตัวเลย
มันมีขนอ่ะมัน
ตัว
เออ
เออ
พอมีขนทั้งตัว
เอาพอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของผมเป็นปลาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตัวห่าแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงเอาตัวยากเกินกูไม่รู้เล่นอ่ะ
เอา
มึงแกล้งกู
อย่าเพิ่ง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 คนนิยมเลี้ยงไหม
ไม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยงอ่ะ
ไม่เลี้ยงไม่มีใครเลี้ยงเลย
ไม่เลี้ยง ไอตัวเนี้ยดำน้ำได้นานไหม
แทบจะอยู่ในน้ำเลยดีกว่า
ชี้ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยตัวมันยาวไหม
ถ้าเทียบกับหนูมันก็ยาวกว่า
ไอ้เหี้ย หายมึงตอบ
มันก็ไม่ยาวมาก
หนังมันหนาใช่ไหม
ไม่
ไม่หนาเหรอหนังนะ
หนังไม่หนา
ไอ้เหี้ยไม่ตัวอะไรวะ
ตัวมันใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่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 
ใหญ่เลยใหญ่ใหญ่เลย
มึงถามว่าใหญ่ไหมมึงถามว่าตัวใหญ่ใช่ไหม
เออใหญ่
ใช่ใหญ่
เป็นสัตว์กินเนื้อไหมครับ
ไม่ไม่กินไม่กินนะ
ไม่กินไม่กิน
ของผมตัวยาวไหม
ไม่
ไม่ไม่
ไม่
ไม่เคยได้ตอบเลยอะ
ไอ้แบงค์ก็ตายแบงค์แบงค์ไม่ไม่ใกล้เคียงเลย
ของผมนะ มีในสวนสัตว์ไหม
มี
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 มีขนไหม
มี
มี
กูก็ไม่รู้จักสัตว์ได้เยอะซะด้วย เลี้ยงลูกด้วยนมไหม
เลี้ยงลูกด้วยนม
ใช่
ใช่
ด้วยนมด้วย
นมกระป๋องนมกระป๋องนมกระป๋อง
แง่
ด้วย
แง่เขาบอกให้กินเลย
เป็นสัตว์กินพืชใช่ไหม
ใช่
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 อะไรวะ
เป็นสัตว์นักล่าไหมนักล่าคือมันมันจะล่าตัวที่ใหญ่กว่าตัวเองด้วยนะ
ก็เป็นสัตว์
อ่าไม่
ไม่ใช่ไหมโอเค
ไม่ไม่
จบ
คนใช้ขี่ไหม
ไม่ไม่ไม่นิยมขี่เลย
ไม่ยงกี่
ไม่ขี่ไม่
ไม่เลยอ่ะ
ไม่กี่ไม่กี่
ขี่ไม่ขี่
อ่าแบงค์
หางยาวไหม
หางเหรอ
มันอยู่ในน้ำมันก็ต้องมีหางเปล่าวะ
ไม่มี
ปีนต้นไม้ได้ไหม
ปีนได้
บินได้
ไหวเป็นลิงอ่ะ
กี่
ผมตอบเลย
อ่า
คิงคอง
อ่า
ไม่ถ้าเกิดผมทายมันอุกกาบาตไง
อ๋ออ๋อ โอเค
ถูกไหม
ถูก
อ่าโอเคได้
มีหางไหม
มี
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 ทรงทรงหางมันอะคล้ายๆหางปลาหางนกยูงไหม
อ่า
อ่า
ตอบเลยสลาบันเดอร์
เชี่ยโคตรยากอาจารย์จะคุณตอบได้ไงวะ
เอาไอ้เหี้ยมันมีหางไงมันมีหางแล้วบอกหางหางมันเหมือนปลาหางนกยูงไง
ไม่ เออ บอกไว้ก่อนพีเอ็มถูกผมยังไม่รู้จักเลยเนี่ย
เอากูถูกกูถูกกูถูกเตรียมตัว
อ่า
ตีทำไม
จะตีทำไมว่าตีคนร้าย
กูเตรียมตัวละเตรียมตัวละ
อย่าเพิ่งตอบถูกนะมั่นใจแล้วของกูอะ
เคยอยู่ในหนังใช่ไหม
อยู่อยู่
ใช่หลายเรื่อง
อยู่
อยู่
อยู่หลายเรื่องอยู่
หลายเรื่องเลยล่ะ
ใช้ ลากของใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช้ส่งของขวัญใช่ไหม
อ่ะใช่
ใช่มึงอย่าเพิ่งตอบกูมั่นใจแล้วกูรู้แล้ว
ตอบกวางเรนเดียร์
เออ อันนี้ยากจริงอันนี้ยากจริง
รู้ของผมแหละปลาหมึก
ไม่ใช่
ปลาหมึกไหม
แต่
หมึกคือหมึกไม่ใช่ปลา
แล้วมัน
แต่เกมนี้แบงค์เป็นผู้แพ้มาโดน
อืม
มาครับเกมต่อไป โอ้ยให้แบงค์ทายก่อนแบงค์เป็นผู้แพ้
สัตว์บกใช่ไหม
ใช่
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 เนี่ยมีสี่ขาใช่ไหม
ใช่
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 กินพืชใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นสัตว์น้ำใช่ไหม
ไม่ใช่ จบสัตว์บกใช่ไหม
ใช่
อ่าใช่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 สัตว์บก
ใช่ใช่
สี่ขาใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่สี่ขาไม่ใช่สี่ขา
ไอ้เหี้ยไม่สี่ขาไม่ใช่แล้วตายหาแล้วกู
บินได้ไหม
บินไม่ได้
บินไม่ได้
เป็นสัตว์กินเนื้อ
ใช่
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 มีนิสัยดุร้าย
ใช่
ใช่
ก็ก็ใช่
เราจะเก่งดีป่าวะจะเก่งดีป่าวะตัวผู้ไม่หาอาหาร
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
ตัวผู้หาอาหารเหรอ
ไม่ไม่
โอเค
คิดว่าสิงโตสิไม่ใช่
ใช่ โอเค
เฮ้ยอย่าไปบอกกันดิ
เอ้ยไป บอกเขาทำไมล่ะ
สัตว์บกใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ตะบก
ไม่มีสองขาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอเค พอ
สัตว์บกใช่ไหม
ใช่
ใช่
กินเนื้อใช่ไหม
ถือว่าเป็นผมว่าเป็นสัตว์กินเนื้อผมว่าเป็น
ก็ใช่ก็ใช่
อ่ะ
สัตว์กินเนื้อ
ได้ได้
ได้
มีสัตว์
ได้
ผ่านผ่านได้
กินเนื้อ
ได้ใช่ใช่ใช่
ได้ได้
ที่ไทยนิยมเลี้ยงกันใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่เลี้ยง
ไม่
ไม่
เขาไม่เลี้ยงเป็นเผ่าพันธุ์หมาใช่ไหม
เลี้ยง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้ไม่รู้ใช้คำว่าไม่รู้ดีกว่า
ไม่รู้อ่ะไม่ได้
ไม่รู้
บินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ของเขาไม่ยากเลยนะของเขาง่ายนะ
บินไม่ได้ไม่ใช่บนบกไม่อยู่ในน้ำอยู่ที่ไหนเลยไป
เฮ้ยยัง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 
อะไรไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว มีมากกว่าหกขาใช่ไหม
ไม่
ไม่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 
สองขาไม่ใช่หกขาไม่ใช่โอเคมันมีสี่ขาใช่ไหมอีกอีกอีกรอบนึงแล้วนี่แหละ
อ่ะน่าจะมีสี่ขาแหละใช่
อ่ะใช่ใช่อ่ะสี่ขาสี่ขาใช่
แม่งเอ้ยตัวเหี้ยแล้วเนี่ยสี่ขาตัวเหี้ยอะไรวะมันมีเล็บเท้าไหม
โอ้โห
ไม่
ไม่มีไม่มีเล็บต่อ
ไม่มี
สัตว์บก
ให้เป็นง่ายแค่ไหนก็ตอบไม่ได้
มีในสวนสัตว์ใช่ไหม
มี
มี
มีมี
มีในสวนสัตว์มีแน่นอน
มี มีมีแน่นอน
มีแน่นอน
ไม่เลี้ยงอยู่ในสวนสัตว์
ก็มันมีจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์ที่ปกติแล้วอันเนี้ย
นี่
มี
มันมีมันมี
อยู่ปกติเลยแหละไอ้สัตว์
อ่ะมีทุกสวนสัตว์ไม่มีให้ถีบหน้าเลย
มีสัตว์
ตัวเล็กใช่ไหม
ไม่ไม่เล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก
เล็กไปปะ เทียบกับอะไรไอ้คำว่าตัวเล็ก
เออ
เทียบกับหัวพี่แบงค์อะ
โอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ย
ไม่เล็ก
หมายถึงเทียบกับไอ้ตัวที่อยู่บนหัวแบงค์ใช่ไหม
เออ
อ่า
เล็กดิ
ไม่เล็ก
ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ตามธรรมชาติออกล่าเดี่ยวใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะ
สัตว์ล่าเป็นฝูงใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สัตว์เลี้ยงคาน
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่มีขา
มีขา
มีขา
สัตว์เลี้ยงคานมีขา
โอเคนี่บอกเลยว่ามี
ดุร้ายไหมคำว่าดุร้ายนี่คือทำร้ายคนด้วยนะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
ไม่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 
ไม่อะ
บอล
แม่งเอ้ยตัวเหี้ยวะ
บอลต่อเลยตอนแรกมันจะมาได้ก่อนเขาเลยนะ
ตัวใหญ่
มันเริ่มออกมันเริ่มออกออกของมันเอง
สรุปมันตัวใหญ่หรือมันไม่ใหญ่วะ ก็งงจริงนะที่เอ็มบอกใหญ่พี่นะพี่แดง
ไม่
พี่ที่เอ็มบอกเล็ก
ต่อให้กูใบ้ตอนนี้ไปก็เขาช่วยอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาวนเขามั่วหมดแล้ว
ก็ มันมันใหญ่กว่ามีใหญ่กว่า
ฮะ มีใหญ่กว่าอีกเหรอ
มีอะไรด้วย
ฮะ
มึงตัวใหญ่นะ
มันใหญ่กว่าอีกเหรอ
กูตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กกว่าตัวเล็กกว่าเล็กกว่าไอ้ตัวที่อยู่บนหัวแบงค์อะ
แมว
ไม่ใช่
แมวไอแมวตีนใหญ่ใหญ่
ไม่ใช่
ล่าในเวลากลางวันใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่
โอเคโอเค
ไม่ใช่
ของผมมีหางไหม
มี
มีเกล็ดไหม
ไม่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 
กูสับสนแล้วเนี่ยสรุปกูเป็นสัตว์ปีกหรือสัตว์บกกันแน่เนี่ย
สัตว์ปีกสัตว์ปีก
กินพืชใช่ไหม
ใช่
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 แม่งได้กินพืชสี่ขาแล้วบินได้ตัวเหี้ยวะ เป็นสัตว์เลี้ยงไหม
ไม่
เลี้ยงแต่ไม่ได้นิยม
ตัว เล็กกว่าของไอ้บอลใช่ไหม
โอ้ยเล็กกว่าอยู่แล้วถ้าพี่นายยังสับสนว่านั้นใหญ่เล็กกว่าอันนี้เล็กกว่าแน่นอน
เอาไอ้สัตว์ ออกลูกเป็นไข่ใช่ไหม
เป็นไข่
เป็นไข่
ตัวเล็กกว่าของไอ้บอลอันนี้กูเชื่อไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้มันเล็กกว่าอยู่แล้วของผมอะ
แม่งไอ้ตัวเหี้ยอะไรวะบอลออกลูกเป็นไข่สี่ขาบินได้แดกพืช
แม่งคนสัตว์ประหลาดเลยในหัว
ไอ้เหี้ย บินได้นี่คือแบบมันกระพือปีกบินเลยนะ
ใช่
ใช่
ก็คือปีกบินเลย
บินเลย
ปีกไปเลย
แม่อันนี้ยิ่งยากเลย
เนี่ย
ในชีวิตประจำวันแบบทั่วไปอย่างเงี้ยเราเจอมันได้ไหมเจอได้
เจอได้
เชี่ยตัวเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ย ไอ้จอนเหรอ
ไอ้ตอนบินได้ไหมบินไม่ได้
ปกติมันชอบบินหรือชอบเดินมากกว่ากัน
บิน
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 ไอ้เหี้ยมันบินมาบ้าเหรอมึงสี่ขามึงบินด้วยเหรอไอ้เหี้ยสี่ขามึงไม่เดินวะไอ้สัตว์ ตัวเหี้ยอะไรสี่ขาแล้วบินด้วย
เป็นสัตว์มีขนใช่ไหม
ไม่มีขนโอ้โห
ไม่มีคนไม่มีคน
ใครจะไปรู้ไม่เคยส่อง
ไม่มีขนเนี่ยถ้าเดินมาในโกดังเนี่ยเจอไอ้ตัวเนี้ยวิ่งไหม
วิ่ง
วิ่ง
อ่าวิ่งใช่ไหมวิ่งใช่ไหมวิ่งวิ่งนะ
ของกูมันคือตัวอะไรวะ
มันจะล่าตัวที่ใหญ่กว่ามันหรือเปล่าใช่ไหม
ก็
ใช่
ก็ได้หมดอ่ะก็ได้หมดอ่ะก็ได้หมดอ่ะก็ใช่มันอยู่ที่ว่ามันหิวแค่ไหน
เออ เอ อ มัน มัน
มันอยู่
เอาแค่พอตอบว่าใช่พอ
ตีขามันไม่ฉกไม่ได้มึงทำท่าฉกมาเลยเมื่อกี้
ตอบได้สามารถตอบได้
เห็นตอบละ ไฮยีน่า
ไม่ใช่
ไปมั่วตามกูซะแล้ว
ก็มันพูดอะ
ลงน้ำได้ไหม
ลงได้
ลงน้ำได้
ได้
กูเริ่มคร่าวๆมาแล้ว
ไมเคิลเฟลป์อะ
ได้
จ้วงเลยเหี้ย
เออ
ตัวอยู่บนหัวนี่สกปรกใช่ไหม
ก็ระดับหนึ่งใช่ใช่
สกปรกแต่มันก็อาบน้ำบ่อยนะสกปรกเลยวะมัน
อ่ะเราเห็นได้ทั่วไป
ใช่
อันนี้มึง
ปีนต้นไม้ได้ด้วย
ใช่
ใช่
ตัวเหี้ย
ตอนนี้มึงปั่นกูอยู่ใช่ไหมเนี่ยสี่ขาบินได้เนี่ย
ไม่ได้ปั่น
ไม่ได้ปั่นของพี่อะจริง
อันนี้คือเลียว
อันนี้จริง
อยู่ในบ้านเราไหมชีวิตประจำวันเนี้ยเจอมันในบ้านไหม
บางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอ
อ่ะตอบยุง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กิน
ยุงมันกินเลือด
บัดซบไอ้สัตว์
อ่ะของบอล
เจอมันในบ้านได้ใช่ไหม
ใช่
เจอได้
ก็เจอได้
ไม่ใช่แต่มันอยู่ในบ้านด้วย เป็นแมลงใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอเคโอเค
ขอแบงค์ใหญ่ของไอบอลใช่ไหม
อ่ะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าของกูไหมเนี่ย ของกูเล็กขนาดนั้นเลยไอ้สัตว์
มีสิทธิ์เจอในบ้านไหม
โอ้
ไม่
บ้านใครไม่มันอยู่ที่ว่าบ้านใครมันอยู่ที่ว่าบ้านใครแต่ถามว่าบ้านใคร
ใช่ ถ้าพี่ว่าศัตรูเนี่ยเป็นบ้านไม่มีแน่นอน
แต่ตัวนี้ไม่มีแน่นอน
ไม่แน่ <laughs> ศัตรูเหี้ยเดียวไม่แน่
ผมตอบเลย มั่นใจแล้วมันใกล้เคียงแล้วตุ๊กแก ตุ๊กแก
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
แก
ไม่ก่อนหน้านั้น
ไม่มีอะไรตุ๊กแก
ใกล้เคียงพี่พูดใกล้เคียงกับบอลใช่ไหม
ใกล้เคียงกับพี่พี่เอ็มไงตุ๊กแกไอ้ยกูถูกไหมเล่า
แล้วเคียงกูเหรอเคียงกูเหรอ
ไม่ถูก
พี่พูดใกล้เคียงกับผม
แกเคียงของกู
เออไอ้เหี้ยกูคิดว่ากูถูกไหมเนี่ย
เหี้ยอะไรใกล้เคียง
ไอ้พีเอ็มไป
ของกูมันมีปีกไงสัตว์สี่ขามีปีกมึงบ้าว่ะตัวเหี้ยอะไรวะตอนนี้ในหัวกูคือเป็นกล่องสี่เหลี่ยมมีขาแล้วก็มีปีกขึ้นออกมาไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรอะ แล้วก็เป็นตัวเล็กๆไอ้สัตว์ที่สตูอ่ะเรามีไหมที่สตูเรามีไหม
ตอนนี้ไม่มี
ตอนนี้ไม่มี
ขอแค่คำถามเดียวถ้าแม่งใช่นะกูถูกแน่นอน
อ่า
เออ
มันกินแมลงใช่ไหม
ใช่
ใช่
กินกินหลายแมลงเลย
ชอบอีกแล้ว ตอบเลย
เออ
อ่ะ
จิงจก
ไอ้สัส
เออ
ที่แล้วกูของกูตัวอะไรวะ
ไอ้แต่
ตัวเล็กกว่าเสือใช่ไหม
ก็ใช่
พอมันพอๆกัน
ก็ใช่
โบโบ
เออพอๆกัน
พอๆกัน
พอๆกัน
พอๆกับเสือเลยเหรอวะ
พอๆกัน
เอ้ยของกูเป็นเสือที่ฮานะ
พอๆกันตัว
งั้นถ้าตอบเสือ
ตอบมาดิ
เสือถูกไหม
ถูก
ในการ์ตูนพวกโดมิตะมันชอบเอาเอาไม้ไปไล่จับ
เออ
พึ่งเหรอ ผีเสื้อ
ใช่
เออ
ห่วยใครจะ
เอาเราไม่รู้นะว่าผีเสื้อมันมีสี่ขาเออ
ไม่รู้ กูคิดว่ามันคือแมลง
ก็ ตอนนี้พี่เอ็มโดนครับมา
โอ้มึงต้องลุกด้วยบอล
เออ
กูสั่งไปให้มึงดีๆเลยเนี่ย
รอบเดียวน่าจะพอ
มาเริ่มต่อครับอ่าเดี๋ยวให้พี่เอ็มถามก่อนเลย
โอ้โหเย็นเดี๋ยวขอดูบนหัวดิสัตว์บกใช่ไหม
อยู่บนบกได้
อยู่อยู่ได้อยู่ได้
เอออยู่ได้อยู่ได้
เอา
อ่าถามต่อดิพี่เอ็มถามต่อดิ
ผมต่อ
อยู่ในน้ำใช่ไหม
อยู่ได้
อยู่น้ำได้ได้
อยู่ได้อยู่ได้
เดี๋ยวไอ้คำว่าอยู่ใช่ไหมเนี่ยหมายถึงว่ามันอยู่อาศัยเลย
ก็อยู่ได้ไงอยู่ได้
ไม่ ไม่
บินได้ใช่ไหม
ไม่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 ได้ไม่
ไม่ไม่ได้
ไม่บินไม่บิน
ได้ไม่ได้
โอเคบินไม่ได้
เป็นสัตว์บกใช่ไหม
ใช่
ใช่
มีสี่ขาใช่ไหม
ใช่
ใช่ ใช่
คนเลี้ยงใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ใช้เป็นพาหนะใช่ไหม
ใช่
มีขนใช่ไหม
ขนมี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 
มีคนมี ได้แป๊บนึงได้ไหมกูไม่รู้ว่าใครโทรมา
แป๊บหนึ่งได้ไหมถามต่อไหมถามต่อถามต่อ
เปิดเสียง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 
ขี่ได้ใช่ไหม
ใช่
ขี่ได้
ก็ผ่านหนักก็ขี่ได้มันใจก็ตอบมาก่อนเลยไม่ใช่
ม้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออตอบผิดโดนหมดดีกว่า
เอาพี่โดนนวดคือคือมันจะได้แบบเออมึงไม่กล้าตอบเลยไง
อ่าได้
ของแบงค์เป็นสัตว์บกใช่ไหม
ไม่ใช่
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 ถ้าถ้าถามอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อ่าไม่ใช่สัตว์บกของผมบินได้ไหม
ใช่ใช่โอเค
ไม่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 
ไม่ได้
ไม่ไม่
ไม่ได้โอเค
โอ้โหมีสี่ขาใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่
ไม่มีสี่ขา
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรไม่ใช่สี่ขา
กินพืชใช่ไหม
ใช่
เออกินพืช
ใช่
อยู่ในป่าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยู่ในป่าไม่อยู่ในป่า
อ่าไม่อยู่ในป่าไม่
กูไม่เคยเห็นมันอยู่ในป่า
ของแบงค์ถือว่าเป็นปลาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ป่า
ไม่อยู่ในน้ำไม่ใช่ป่า
สี่ขาไหม
สีขา
ใช่
ใช่
กินพืช
ใช่
ใช่
กินพืชนะมีหางไหม
อืม
มีมี
มีหางไหม
มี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 
มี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 
มีหางใช่ไหมคนขี่ได้ไหม
ได้ถามว่าได้ไหม
ขี่ได้ อ๋อได้
มันถามว่าได้ไหม
คนขี่ได้ไหมขี่ได้
แต่จะกล้าขี่ไหม
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
สัตว์โบก
กูก็ไม่เคยเห็นใครขี่นะ
ตัวเล็กกว่าช้าง
อ๋อ
ใช่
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 ตัวใหญ่กว่าเสือ
ใช่
ใช่ใช่อย่างกระเสือ
อยู่ในสวนสัตว์ไหม
อยู่
โย
ใช่
อยู่
ใช่มึงเจอจิ้งจกอีกนะ
ดูนะ
อยู่ในสวนสัตว์อะ
คนเลี้ยงกันไหม
ไม่เลี้ยงครับ
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่
โอเค
ไม่เคยเจอแม่งเลยกูเนี่ยลำบากเลยสี่ขาก็ไม่ใช่อยู่บนบกด้วยไอ้ตัวเนี้ยลงน้ำได้ไหม
เลี้ยง ลงน้ำ
ได้
ลงได้
ได้
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยดำน้ำได้ไหม
ได้
ดำน้ำได้
ได้
อวตารแล้ว
มีมากกว่าสี่ขาใช่ไหม
ไม่ใช่
ก็บอกว่ามันไม่ใช่สิเออ
ไม่ใช่
บอกมันไม่ใช่เสือ
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หัวเหี้ยบอลนะคำถามเดียวแม่งโป๊ะถ้าแม่งถามโดนอ่ะถูกเลย
อยู่ในอากาศหนาวใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่
นี่
เดี๋ยวขออีกคำถามหนึ่ง
เป็นสัตว์น้ำใช่ไหมเอาขาอีกรอบไง
ใช่สัตว์น้
เรื่องไม่ดีที่มึงคิดมาตลอดมันคือสัตว์ดาวอ่ะ
เออน้ำ
ำชอบแช่น้ำใช่ไหม
เขาไม่เล่นน้ำเขาไม่เล่นน้ำเขา
ไม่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 
ไม่ใช่
ไม่เล่นน้ำ
ไอ้ยังไม่เล่นน้ำไอ้สัตว์ผิดเลยตอนนี้ผิดหมดเลยตอนนี้คิดมาแล้ว
ไม่ใช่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  มันมีขาไหม
มี
มี
นี่
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย สี่ขาก็ไม่ใช่ปะมีสองขาใช่ไหม
ใช่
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 ตัวเหี้ยอะไรวะลงน้ำได้อยู่บนบกได้
โอ้โห
ที่แม่งใกล้เคียงสุดแล้ว
มันวิ่งเร็วใช่ไหม
ไม่ใช่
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 อยู่ในทะเลทรายใช่ไหม
ใช่
ใช่
ตอบอูฐ
อ่าไอ้บอลถูก
เก่งจังวะยังไม่ได้อะไรเลย
ไอ้เหี้ยทำไมบอลมันง่ายอ่ะไอ้บอลไม่ถามคำถามเดียวไม่โป้งเลยอ่ะ
อ่ะโอ้ย
สัตว์ปีกใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยไม่ได้มาไม่ได้เลย
มีเข่าไหม
ไม่มีเขา
เขาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราเจอมันได้ไหม
ไม่มีเขา
ไม่ทั่วไปไม่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ทั่วไป
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เป็นสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหม
ใช่
ใช่
สัตว์เลื้อยคลานมีสี่ขา
อ่า
ใช่
ใช่
กินพืชใช่ไหม
ไม่ใช่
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 หางยาวใช่ไหม
ไม่
ไม่อยู่ในสวนสัตว์ไหม
อยู่ในสวนสัตว์
มี
กินพืชใช่ไหม
ไม่
ไม่
มีนิสัยดุร้าย
ใช่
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 ปากยาวใช่ไหม
ใช่
ใช่
เป็นนักล่าใช่ไหม
เออนักล่านักล่า
ก็ใช่ก็ใช่
ก็ใช่
นักล่า
อยู่ในสวนสัตว์ใช่ไหม
ใช่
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 หนังหนาใช่ไหม
อ่าหนังหนาใช่
นั่นน่ะใช่
รู้แล้วคุณ
อะไร
อะไร
จระเข้
ไม่ใช่ ถูกแล้วถูก
ใช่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 
ถูกไหมเหรอ
ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้ไอ้งี้วะอะไรเนี่ยมึงเอาตัวอะไรไปให้กูเนี่ยอยู่บนหัว
เก่งอ่ะ
เนี่ยถ้าเกิดแบงค์นะถูกคือมันยาวเลยมีเขี้ยวใช่ไหม
กูเนี่ย
มีไหม
ไม่มี
ไม่มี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 
มีเขี้ยว
เราเลี้ยงได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เลี้ยงได้ใช่ไหมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ของผมมันมีหนอกใช่ไหมหนอกหนอกมัน
เออใช่
ใช่
หนอกมันผู้หญิงชอบด่ากันใช่ไหม
ใช่
ใช่
แรด
ถูก
โอเคพีเอ็มโดน
สัตว์
เออ
พี่ลองเดาคิดง่ายสุดสองขาดำน้ำได้ไม่กินพืชแสดงว่าต้องหาอาหารในน้ำ
ยี่อะไรวะ
อ่ะดูเลยพี่เอ็มดูเลย
ชัดมากเลยนะ
ถัดไป
อ๋อเออ
นั่นแหละคำถามตัวเองไง
ก็มันบินไม่ได้
ตอนนี้เราเล่นกันแบตหมดแล้วนะครับเหลือกล้องตัวเดียวตอนนี้แต่ก่อนจะไปนะนี่ครับเห็นนะเก้าอี้ดีๆที่ผมนั่งนะคือทำไมผมถึงไม่ให้คนอื่นนั่งเพราะว่าเก้าอี้นี้เขาส่งมาให้ผมส่วนตัวใครที่ยังไม่ดูคลิปพีเอ็มก็ดูได้นะคลิปนี้ครับพีเอ็มสืบไผ่เก้าอี้ให้กับผมนะพีเอ็มอธิบายหน่อยเก้าอี้นี้มันดีไง
จะเรียกว่าเป็นเก้าอี้ the best gaming อันดับหนึ่งเลยอันนี้คือเขาได้
อ่า
best gaming award สามปีซ้อนเลยนะ
อ่า
นี่คือ Noble Chair
อ่า
อันนี้พี่ก็ใช้อยู่ที่บ้านซึ่งตัวที่นายนั่งอยู่มันคือรุ่นไอคอน
ใช่ ดีนิ่มนิ่มมาก
นิ่มมากและที่สำคัญคือไอ้ตัวนี้มันเป็นหนัง
ใช่
พี ยู
อ่า
มันทน
หนังแท้ผสมไม่หนังเทียม
ใช่คือในออฟฟิศของเราเมื่อก่อนก็เคยมีหลายตัวแต่ลอกมาแล้ว
อ่า ใช่
อันนี้เป็นหนัง พี ยู อย่างดีคือมันมันจะไม่ลอก
ดีมาก โอเคก็นี่แหละก็ขอขอบคุณถ้าใครอยากหาซื้อสามารถซื้อที่ไหน
สามารถสั่งซื้อได้ที่ Noble Chair อันจริงอ่ะพิมพ์เข้าไปเลยใน
อ่า
Shopee Lazada มีหมด
อ่ามีหมดใช่ไหม
มีหมด
โอเคครับ
ราคาแพงไหมพี่
ราคาไม่แพงหมื่นปลาย
โอเคแต่ว่าคุ้มสำหรับการที่เรานั่งทำงานไม่ปวดหลังไม่อะไรสามารถนอน
ๆใช่ ไอ้ว่าคิดคิดง่ายๆเนี่ยเรานั่งอยู่กับออฟฟิศอะวันหนึ่งเรานั่งนานแค่ไหน
รับหนักเราได้ ใช่ ทำงานเยอะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมหกถึงเจ็ดชั่วโมงนั่งทำงานบางคนอาจจะนั่งทำงานนานกว่านั้น
อ่า
ลงทุนกับอะไรอย่างเงี้ยดีสุดแล้ว
ใช่โอเคครับก็ไปหาซื้อกันได้ครับป้าอย่าดูเกมต่อไปมาครับเกมนี้เดี๋ยวให้บอลเริ่มก่อนเลย
เป็นสัตว์บกใช่ไหม
อยู่บนบก
อืมอยู่บนบก
อืม
อยู่บอกได้อยู่บอกได้
เป็นสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหม
ใช่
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 มีสี่ขาใช่ไหม
ใช่
ใช่
ตอบเลยปะล่ะ
กินเนื้อใช่ไหม
ใช่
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 เลี้ยงได้ใช่ไหม
บางคนเลี้ยง
ได้เรียงเรียงได้เรียงได้เรียงได้ถือว่าเรียงได้
เลี้ยงได้เลี้ยงได้
กิ้งก่าปะวะตอบกิ้งก่า
ไม่ใช่
มา รีบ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 
สัตว์บกใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สี่ขาใช่ไหม
ใช่
ใช่
สัตว์บก
ใช่
ใช่
มีหาง
ใช่
ใช่
คนขี่ไม่ได้
ใช่คนขี่ไม่ได้
แต่กูเคยเห็นมาคนขี่ จริงจริง
เออมันก็มีนะมีมี
จริงจริงจริง
อ่ะ
บางคนกอดเลยนะ
จริง
ไม่ใช่มี
เอาบางคนขี่นะโอเคนั้นผ่าน
มีขาใช่ไหม
มี
นี่
มีสี่ขาใช่ไหม
ใช่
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 เป็นสัตว์บกใช่ไหม
ใช่
ใช่
ตัวใหญ่กว่าหมาใช่ไหม
พันไหน
ไอทวิต
พอๆกัน
พอๆกัน
กินเนื้อใช่ไหม
ใช่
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 ล่าเป็นฝูงใช่ไหม
ทาราก็ใช่
ล่าเป็นฝูง
อ่ะใช่ใช่
ทารา
ล่าเป็น
ใช่
ก็ใช่
ฝูงล่าเป็นฝูงมีคนเลี้ยงใช่ไหม
ใช่
ใช่
มันเป็นนักล่านะแต่แม่งเลี้ยงมีคนเลี้ยงกันนะ
เออ
มีคนเลี้ยงจริงเหรอ
จริง
จริงจริงกูไม่ได้เคียอะไรเลยนอกจากไม่ใช่สัตว์น้ำไม่ใช่สัตว์บก
จริง
อะไรอย่าพูดถึงเรา
ไอ้สัตว์
เอ่อ
พูดถึงเรา
เหี้ย
เลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหม
ใช่
ใช่
เป็นเผ่าพันธุ์หมาใช่ไหม
ใช่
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 ตอบ
ตอบ
ไฮยีน่า
ไม่ใช่
เฮ้ย เอาบอล
ไม่ใช่ยังไงวะ
อ่ะ
ชัดขนาดนี้
เจอตามบ้านได้ใช่ไหม
เจอได้
ผิวหนังขรุขระใช่ไหม
ใช่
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 ชอบเห็นในคลิปโดนงูเขียวรัดใช่ไหม
ใช่
ต่อครับตุ๊กแก
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
มึงก็มึงก็ช่างเอาไว้ไว้กับมันเนาะ
แม่งเอ้ยของกูข้อมูลที่กูมีคือไม่ใช่สัตว์บก สัตว์น้ำใช่ไหม
ใช่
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 ไม่มีขาใช่ไหม
ใช่ก็สัตว์น้ำ
ใช่สัตว์น้ำไม่มีขา
มันไม่มีขาอยู่แล้ว
แต่เพื่อความชัวร์มันอยู่ในตระกูลปลาใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนเราไม่เลี้ยง
ไม่ใช่
ไม่ไม่ของแบงค์เนี่ยใกล้แล้วเป็นหมาตระกูลหมา
ไม่ใช่
อ่า
ล่าเป็นฝูง
อ่า
อ่า
ตัวเท่าหมา
พอๆกัน
หมาป่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วมันจะมีอะไรอีกวะก็หมา
ไปไปไปมาตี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 
นายชอบกินไหม
นายก็เห็นกินทุกอย่างปกติอะ
อ่ะกิน
เออนายกินนายกินเฉียบ
กินกินผมกิน
มันมีเปลือกใช่ไหม
ไม่
ไม่มีเปลือก
ไม่มีเปลือก
หูตั้ง
ตั้งนะตั้ง
ตั้ง
ใช่
ตั้งตั้ง
หูตั้งขนชอบร่วงใช่ไหม
ใช่ ก็ใช่
คนร่วงอยู่คนร่วง
ขนชอบร่วงใช่ไหมโอเคมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหม
ไม่
มันเป็นตระกูลผมนี่รู้แล้วไม่ใช่หมาป่าตัวเท่าหมาสังจิ้งจอก
ไม่รู้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ พีเอ็ม
ไปเบียมเบียม
เว้ยไอ้ไอ้แหล่งที่อยู่อาศัยของมันอะอยู่กับโขดหินอะไรอย่างงี้ไหม
มันก็อยู่กับใช่
มีมีมีใช่ใช่
มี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 
ถามโคตรเยอะเลย
ลักษณะการอยู่คือมันแบบเกาะอยู่ใช่ไหมมันไม่ได้แบบ
ไอ้พวกไงก็ถามไม่จบ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ไม่ก่อโอเคข้ามเอ็มคนกินได้ไหม
เกาะไปเกาะไปเกาะเอาใช่ ไม่ได้
ไม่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 
ไม่คนแดกได้ทุกอย่างอยู่ที่จะแดกหรือเปล่า
อ๋อ
ก็ก็มันไม่กินไง
หมาโคตรเยอะมันเหมือนหมาใช่ไหม
ใช่
อะไร
ใช่
เหมือนหมาในสวนสัตว์มีไหม
มี
มี
มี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 
มีมี
มีไอสัตว์อยู่ในสวนสัตว์ด้วย
ในเพื่อนมี
ตอนแรกคิดนะแม่งต้องเป็นหมาหมาไม่อยู่ในสวนสัตว์
ลองคิดอย่างอื่นนอกจากหมาสิ
ก็มันเหมือนหมามันพันธุ์เดียวกับหมา
มันเหมือนเขาบอกมันเหมือนมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
คุณ คุณลองคิดกว้างนิดนึง
หมาใน
เนี่ยหมาได้
หมา มันจะมีอะไรวะที่เหมือนหมา
เอาพี่เอ็ม
ไอ้พวกเราทุกคนเนี่ยเคยกินมาเลยใช่ไหม
เคย
เคย
อ่ะกูตอบเลยแล้วกันหอย
ไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ตบ
หอยที่ว่ายน้ำได้นะคนชอบอุ้มไหม
บางคน
เฮ้ยบางคนก็อุ้ม
บางคน
บางคนอุ้มใช่ไหม
อุ้มบางคนบางคนบางคน
บางคนอุ้มบางคนอุ้ม
ไม่มีในออฟฟิศ
ใช่ไม่มี
ไม่มีเดี๋ยวกูไปให้ถ้ากูเจอกูก็อุ้ม
ไม่มีไม่มี มันน่ารักกันเนาะ
ไอ้ทุกคนอ่ะเจออ่ะวิ่งใส่หมดอ่ะ
กินเนื้อ
กูก็พูดเรื่องจริงไอ้แต่ไอ้เนี่ยถ้าทุกคนเจอแม่งวิ่งใส่เลยวิ่งอุ้มเลยเลย
ใช่วิ่งใส่เลย
แม่งวิ่งใส่
เออ
กูก็พูด
ปีนต้นไม้ได้ไหม
ระดับหนึ่งอ่ะมันก็ได้
ก็ได้ก็ได้ระดับหนึ่งก็ได้
ปีนต้นไม้ได้เอาเหี้ยไปไกลเลยตอนนี้ เฮ้ย
ไม่น่าถาม
ถ้าพี่อันเนี้ยเอามึงนึกมึงนึกอันสัตว์สัตว์พี่พี่เห็นแล้วพี่วิ่งใส่เลย
ปีนต้นไม้ได้ เคยมาสตูเราใช่ไหม
ใช่
ใช่
เคยมาสตูเราด้วยเหรออยู่ในหนังด้วยใช่ไหม
ใช่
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 อยู่ในหนังด้วยตัวใหญ่กว่าหมาเต็มวัย
ใช่ อ่าใช่ใช่
ใช่
ตอบ
อ่า
สิงโต
ใช่
อ้าวไอ้ยังถูกกัน
เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอาแล้วเอามาดิ
นะ
เอา
แม่ง
กินได้ไหม
กินได้
กินได้
ได้
ไอ้เหี้ยสัตว์ป่า
กินได้
คนนิยมกิน
ใช่
ใช่ใช่
เป็นบางคน
ที่เหมือนหมาด้วย
ใช่ที่เหมือนหมาเลย
ถ้าเจอกันอะอุ้มไหม
อุ้ม
เอาโง่ๆเลย
อ่ะ
หมา
ใช่
ไอ้เหี้ยของกูคือเหี้ยอะไรวะ
ดูมันมีขา
ลองไล่ดิ
ปลาหมึก
เออ
กัด
โอเคมาพี่เอ็ม
รอ
ไอตัวใหญ่ๆไง
โดนมา
โว้ย
ฝ่ามือฝ่ามือ
ไอสัตว์
โอเคก็ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์กับพวกผมด้วยนะก็เดี๋ยวเราดูว่า อี พี ต่อไปใครจะมาเล่นนะครับก็คลิปนี้จบแล้วครับไปก่อนครับบ๊ายบาย